So whatever you play, pay with Razer Gold.
มาเล่นบักรถมาเล่นบักรถมาเล่นบักรถอย่าเข้ามาใกล้นะมาเล่นบักรถ เฮ้ยเดี๋ยว เองเกิน ไม่ ไอ้ ไอ้
ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญาปัญญากระผมกระผมแดกกีตาร์เจ้าเก่าเจ้าเก่าขอให้คุณกับขอให้คุณ KappaBoi เปิดได้ครับเปิดได้ครับ
อาจารย์อาจารย์แดกกีตาร์ บ่อย
เฮ้ยมึงต้องไปให้สุดดิ มึงต้องไปให้สุดดิ
มันต้องอันนี้เฮียมันนี้ไม่ได้มันไม่ใช่พรอ่ะเคยเห็นแบบบายสีสุขวัญไหมเส
ไหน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  เออ
เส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 ท่านว่าแม่นมือนี้แม่นมือดี KappaBoi สิได้เปิดกล่องขอให้สมสมปรารถนา
อ่ะอันนี้เปิดได้ยังไง
ไปบอ เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว จับเดียวก็ได้แล้วแล้ว เกลือเกลือ
ไปสีสู่ฝัน
โอ้
อุ้ย
ยกองเวน
เดี๋ยววะ เปิดให้สุด
ไม่สมแมงแล้วพอแล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตามซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมายเช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วงเพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับและถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืมแอด ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับอย่าลืมแอดด้วยนะหรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ
ตีหนึ่งนะลงหกหลังเศรษฐีมั้ง
มุสลิมมาบ้านบัง ไอ้สัตว์เอเคด้วยมา
โอ้
ได้มียัดด้วยวะ
ย ทำไมเสียงเท้าใกล้ผมเต็มเลย
โอ้ไม่มีปืนเลย มีแต่สโมกใช่มีมีมี ไม่มีปืนด้วย โอ้ปืนไม่มีสักกระบอกไอ้บังได้เอเคแล้วไวจัง มันอยู่ไหนวะบันไดเหรอวะ มันอยู่ตรงบันได
ตึกข้างๆผมปะใช่ปะ
เนี่ยเนี่ยตึกตึกเนี้ยตึกเนี้ยอยู่ตรงบันได
ผมปาไฟนะ
อ่าอยู่ตรงบันไดเลยอยู่ระหว่างบันไดอ่ะดักบันไดอยู่
ผมปาไฟตรงบันไดอะ
ลงไปข้างล่างละ ไอ้เหี้ยเกือบตัดจังหวะเข้าพอดี
ฝั่งตรงข้ามมีนะพี่ ฝั่งหกหลังหัวใจพวกเนี้ย อันนี้บอท
โอ้โหเจ็บคู่ไม่แตก
ตรงไหนครับพี่ตรงไหนครับ
แต่บ้าง หัวใจหัวใจทั้งคู่เลย สองตัวอยู่หัวใจอะเจ็บสัสๆเลยอะ
ครับ
ตรงไหนน็อกไอ้บัง
เอ่อหกหลัง สาม
อืมปีไม่ถึง
นิ่ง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 สองตัวเลย
ได้บางหินวะ
น็อกหนึ่ง
สวย
สวยครับ
มีข้างนอกมีข้างนอก
หรือบอท
มันอยู่ข้างนอกตัวนึงอยู่หลังบ้านเห็นไหม
ได้ครับ
หลังบ้านเล็กเนี่ย เนี่ยหลังเนี่ย
หมด
หมด
เอ้
ไปรถ
เฮ้ย
ยที่ใคร
พักกี้ใคร
น้องหนึ่ง
กี่ตัวตรงไหน
สองตัวเฮียขับบักกี้มา
สาม มีปักกี้มาอีก
ไม่ไม่ไม่อีก
โอ้ยยิงไม่โดนพุทธฟ้า
ตรงไหนอะ
กี่ตัวหมดปะ
ตอบช็อตไม่ทันอยู่นี่เลยพี่ นั่งดูหนูอยู่เนี่ย
อ้าวคุณตี้เหรอ
ใช่เหรอ อุ้ยสามร้อยเมตร
สวัสดีด้วย
คุยวันนี้คุยวันนี้ยื้อไปก่อนยื้อไปก่อน
ไปไหน
เฮียเฮียมากับผม เฮียมากับผม
ยื้อไปก่อนยื้อไปก่อนคุยกันไว้ก่อนเปิดไมค์
ปล่อยยายหนีไปแล้วอ่ะ
ไปย้ายหนีแล้ว
เฮียฝากซ้ำหน่อย
Surprise, motherfucker.
กูอยู่กับมึง
สวัสดี <laughs> อ่ะละซ้ำละซ้ำละตรงนี้ซ้ำละไอ้นี่มันไม่เห็นผมนี่หว่า
เปิดไมค์คุยกับมันยื้อไปก่อนนี่ยื้อไปก่อนยื้อไปก่อน
มันอยู่ตรงกล่องหน้าโกดังนะพี่
เอาดิ อุ้ยอุ้ยเจ็บแล้วเฮียแล้วเฮีย
เฮ้ยเหี้ย
อืม
เกินไปนะ
ระวังอูซี่นะ
ไอ้สัตว์นี่จะ เหี้ย
สวย
เจ๊กลับมากูเกลียดไม่ได้ใช้ละ ไอ้มันอย่าขโมยกล่องกูได้บังไอ้เหี้ยอย่ามาขโมยกล่องกู
เฮ้ย
I'm recalling a teammate.
<laughs> มีการแสดง
อย่ามา
Thanks.
ความเป็นเจ้าของ
แตะต้องกล่องกูเด็ดขาด
<laughs>
นอนเป็นประยุทธ์เลยนอนกินบ้านกินเมือง
เออ ไอ้บางไอ้บางมีกินนี่ไอ้บางมีกินนี่
ไหนไหนไหน
ให้คนหรือบอทไว้ด้วยทำไมของเยอะจังวะ
คนหรือบอทวะเนี่ยทำไมของเยอะจังวะ
เฮ้ย ชิบหายแล้ว ช่วยด้วยอ่า
วันไหลแล้วไอ้เหี้ยกี่เมียวะนั่นน่ะ
ผมโดนตอมอ
โอ้ โอ้
เกิดได้
รอด
เฮ้ย
ไม่ทิ่มลงเลย
รอดได้ไงวะน้า ผมโดนตอมอ อยู่บ้านฮะ บ้านข้างหน้า
ตม
บ้านเดี๋ยวกูเปิดหัวแม่งก่อน
โอ้โห เฮ้ยมันขับรถมา
สวย
เอาลง
ยัดดิ
เฮ้ยชิบหาย
ไข่ดาวเหรอ
บังทิ่มเลย
มันอยู่ตรงสะพานหนึ่งตัวนะ
ไม่อยู่ตรงไหนอะ
สะพานน็อกสะพานน็อกสะพานน็อก
สวย
นี่แสบดีนัก ตายไปซะเฮ้ย เดี๋ยว มันบั๊กมันมันเล่นบั๊กรถมันเล่นบั๊กรถมันเล่นบั๊กรถอย่าเข้ามาใกล้นะมันเล่นบั๊กรถ เฮ้ยเดี๋ยว เองเกิน เองก็เกินไป
ไหนอะตรงไหน
บั๊กรถ เอ้าทำไมผมยิง
น็อก น็อก
เฮ้ยยิงน็อกเฉย อะไรวะเนี่ย เองเกิน
เฮ้ยมันยังน็อกอยู่เลยนะ
อยากให้มาดูอยากอยากให้มาดู live stream ผมมากอะคือแบบ
อ๋อนี่
ดูไม่ได้เลยเหี้ย
มันบั๊กแบบน่าเกลียดมากอะ หมดหรือยังเนี่ย
นอกกำแพง ยัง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  เทลูยิงฟรีเลยอยู่ข้างนอกอันนั้นอันนั้นหลังหินนะหลังหินหลังหินหินหินขวาขวา
ผมไม่เห็นนะ อ๋อ
เออ
ไอตัวตัวบั๊ก
เจโฟเคอยู่ไหนแล้วนี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออฝั่งนู้น
โอ้ฝั่งนู้นตึมเลย
ไปโล่งๆเลย
ชิบหายละ
เอ้ยเทลุเทลุข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
รอเลยฟรีเลยเทลุรอมันไม่รู้ไม่รู้ ตัว
ว้ายหวานหวานเล
เฮียสโคปแปดเฮียไม่มีเหรอ
ย
ฟรีจัดอะ
มันยังมีอีกตัวหนึ่งในน้ำอ่ะ
โอ้ โอ้หลอมๆเลยเมื่อกี้เนี่ย
บายจ้ะ ฝันดีครับ
ซ้ายซ้ายเทลุใต้
เฮ้ยเห็นละ
น้อง
ใต้พานใต้พาน
คุณตี้กันเหรอวะน่ะ
อยู่ใต้สะพาน
ใต้สะพานนะเห็นปะ
ไอ้บัง
เรียบร้อย
มีคน
Marked a location.
อืม เอาเร็ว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 
ไฟเดอร์แมน
เพื่อนมันอยู่ไหนก่อน
Marked a vehicle. Marked a location.
อ๋
เนี่ยเหรอ
อ
วันจันทร์เปล่า
ต้องหินต้องหินต้องหิน
อืมกดผิด อันนี้คือซ้ำกันหมดเลยใช่ป่ะฮะ
ผมจองไป
ข้างล่าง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 
อยู่ข้าง
หลังต้นไม้หลังหลังต้นไม้ข้างล่าง
นี่ไงนี่ไง Grenade grenade
โอ้เกือบ เครื่องบินผมว่ามี
เครื่องบินผมว่ามี
อ๋องู โอ้
นี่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 
Watch out
นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่ นอนอยู่ตรงว่าเจ๊เลยว่าเจ๊เลย ขึ้นไปเจอเลยขึ้นไปเจอเลย ใช่ไหมใช่ไหม
Marked a location.
นี่มุมมุมมันอันนี้
เออเด็ด เด็ด เป็นผู้ขับรถที่ดี ต้นไม้ โคตรเจ็บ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 นัดเดียวเลย รถ ไม่กระสุนผมหมดหาย เฮ้ยข้างหน้าข้างกำลังวิ่งอยู่ อ้าว น็อกตาย นั่นน่ะตัวสุดท้ายไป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 ล่ามันล่ามันล่ามัน
จึงยาสักครู่นะครับ ไป let's go เฮ้ยข้างบนข้างบน
ใช่นั่นแหละตัวสุดท้ายมันขับรถหนีไป เอามา
อืม
แต่แล้วกู
ไม่ทัน
รถระเบิด
ที่นั้นแหละ
เดี๋ยวไปพักแล้วดีกว่าหิวข้าวหิวข้าวแต่ก่อนอื่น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  ขอละ นะ หลายบาทละขอร้องละ นะ ไม่ ไอ้ ไอ้ จบไลฟ์แบบสวยๆ